ยังยัง ไม่จบนะครับ มันยังมีทริคอีกนะครับที่ผมจะ ทำให้ดูนะครับ กับขาตั้งสไลด์คลิกตัวนี้นะครับนอกเหนือจากการตั้งกล้องเนี่ยเราอาจจะ มีตัว มือบีบสองตัวคุณอาจจะตั้งกล้องสองตัว พร้อมกันในคราวเดียวกันนะครับ แต่ถ้าหากว่าคุณมีมือบีบสองอันแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีทริคพิเศษนะครับเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เราเปลี่ยนจากตัวกล้องตัวที่สองเนี่ยมาเป็นหัวไฟสักดวงหนึ่งดีไหมครับเพราะอะไรครับเพราะว่าในบางกรณีเนี่ย ช่างภาพหลายต่อหลายท่านเนี่ย นิยมที่จะใช้ไฟ fill in เนี่ยที่อยู่เหนือกล้องนะครับ มันจะอยู่ตรงแนวเลนส์พอดีเป๊ะเลยเนี่ยครับ แล้วคุณจะทำยังไงครับคุณต้องตั้งขาตั้งอีกขาหนึ่งซึ่งอยู่ตรงแนวเดียวกันเนี่ยมัน ทำยุ่งยากมาก คุณอาจจะต้องใช้ขาบูม นะครับยื่น เข้ามาอยู่เหนือหัวพอดีเป๊ะ แนวเดียวกับเลนส์เนี่ยเราก็ต้องคอย ระวังว่าเอ๊ะถ้าเกิดเราถอยหลังเราเคลื่อนกล้อง นิดๆหน่อยๆเนี่ย เราอาจจะไปชน หัวไฟล้มก็ได้นะครับ แต่ นะ ถ้าเรามีสไลด์คลิกนะครับเห็นไหมครับ ผมสามารถเลื่อนลงมา เห็นไหมครับ สะดวกไหมครับ ไฟ fill in เนี่ยมันจะอยู่แนวเดียวบนแกน ขาตั้งอันเดียวกัน นะครับในองศาที่เท่ากันเป๊ะเลยนะครับ นะครับ เราสามารถเลื่อน adjust ได้อีกนะครับ ครับตรงไหมครับแนวเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ เห็นไหมครับ มันไหมครับถ้าหากคุณรู้จักที่จะดัดแปลงใช้อุปกรณ์ถ่ายภาพ